ในที่สุดทางด้านของนักแสดงพิธีกรอย่างแจ็คแฟนชันก็ได้ตัดสินใจคุกเขา่าเซอร์ไพรส์วันเกิดแฟนสาวใบหมอนกิติยาด้วยการสวมแหวนขอแต่งงานไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งก่อนที่หนุ่มแจ็คนั้นจะพูดขอแต่งงานได้กล่าวประโยคสั้นๆว่าวันเกิดหนูพี่ขอจองหนูนะครับทาเอาใบหมอนถึงกับยิ้มด้วยการเขินอายก่อนที่ทางด้านของจตุรงจะมาบอกให้หนุ่มแจ็คพูดต่อว่าแต่งงานกับผมไหมซึ่งทางด้านของใบมอนเองมีอาการเขินอายอย่างมากแต่ก็ตอบตกลงหนุ่มแจ็คไปด้วยความยินดีสั่งความสุขและรอยยิ จร a งจริงเอาดีๆแปลเป็นภาษาไทยว่าแต่งงานกันนะครับเฮ้ยผิดชางเาผิดชางเปล่าถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วะมือั่นแล้วมือแล้ว ซึ้งๆเลยหมดเลยแม่วันจัดล้อคไปวันจัดลอคายไปไอคิวไอคิว